เตะที่กลับมาในช่วง pre-season ช่วงท้ายพวกเมสันเมาส์นะครับหรือแม้กระทั่งคนอื่นๆเนี่ยก็ คิดว่าไม่สามารถที่จะกลับมาเล่นได้แบบเต็มเกมนะครับเพราะว่าเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์แล้วเหมือนกับเป็นการยอมรับเหมือนกันนะครับว่าเขาเนี่ยก็มีส่วนผิดนะครับที่ไม่เชื่อใจทำให้ข่าวใหญ่ของตลาดต่างประเทศเดาไม่ยากมีเรื่องเดียวคือการเปิดตัวของลิโอเนลเมสซี่ในช่วงตี 3 ตี 4
Blue Today อัปเดตข่าวสารของเชลซี
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมกับการพูดคุยเรื่องราวข่าวสารของเชลซีรวมไปถึงตลาดซื้อขายนักเตะ ถ้ามี big deal หรือว่ามีข่าวใหญ่ๆ ก็จะมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมในยามเช้าแบบนี้เหมือนเดิมในช่วงของ Blues Today นะครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามข่าวสารเรื่องราวของวันนี้ทั้งหมดนะครับ ก็ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับ ขอบคุณ Suzuki Power You Up แรงสุดขีดสปีดเร้าใจ รวมไปถึงสิงห์ World of Football ด้วยนะครับก็ข่าวเรื่องราวของเชลซีเมื่อวานนี้อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากเตรียมที่จะลงสนามกับ บียาร์เรอัลนะครับในค่ำคืนนี้เวลา 2 นาฬิกานะครับก็มีถ่ายทอดสดทางช่อง True Vision นะครับก็ความพร้อมของเชลซีเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมลงอัดคลิปเรื่องของวิเคราะห์วิจารณ์เอาไว้ด้วยก็เดี๋ยวไปติดตามได้อีกคลิปหนึ่งแล้วกัน ส่วนเมื่อวานนี้เชลซีก็เดินทางไปถึงกรุงเบลฟาสต์ประเทศไอร์แลนด์เหนือเป็นที่เรียบร้อยแล้วลงซ้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะฮะ 24 ขุนพลที่ประกาศออกมาถ้าจะมีพลิกโผก็แค่อีธานเอ็มปาดูกับตีโนอันยอรินที่ไม่ได้ติดทีม ส่วนพวกรอสบัคลี่บากาโยโก้พวกนี้นะครับรอสคนอื่นๆที่ไม่อยู่ในแผนบาบารามานแมนมาเอสกาพวกนี้ไม่อยู่อยู่แล้วนะครับ จะมีก็รูเบนลอฟตัสชีกที่ดูแล้วน่าจะอยู่ในแผนของโทมัสทูเคิลค่อนข้างแน่แล้วนะครับเทรเวอร์ชาโลบาส่วนแทมมี่อับราฮัมเนี่ยเดี๋ยวมีเรื่องของ story วันนี้เขาเยอะหน่อยนะครับก็ยังอยู่ในทีมก็ไม่แน่อาจจะเป็นแมตช์สุดท้ายด้วยของแทมมี่อับราฮัมนะครับส่วนผู้รักษาประตูมาคัสเบตติเนลลี่ตั้งแต่เซ็นมาก่อนหน้านี้ก็เข้ามาแทนที่ของวิลลี่กาบาเยโรก็มีชื่อประตู 3 คนนะครับเกป้าเมนดี้แล้วก็เบตติเนลลี่นะครับส่วนบทสัมภาษณ์ของโทมัสทูเคิลนะครับขออนุญาตพูดถึงโดยรวมสักหน่อยแล้วกัน แต่ว่ามีเรื่องที่น่าสนใจที่เขาพูดถึงแทมมี่อับราฮัมเลยเดี๋ยวขยายความนะครับก็โทมัสทูเคิลวันนี้จากบทสัมภาษณ์ที่เข้ามาดูเนี่ย เขาพูดถึงแทมมี่เรื่องหนึ่งนะครับแล้วก็ พูดถึงสภาพความพร้อมของทีมเล็กน้อยนะครับเขาบอกว่า นักเตะที่ไม่ได้กลับที่ว่าคือเขาบอกว่านักเตะที่กลับมาในช่วง pre-season ช่วงท้ายพวกเมสันเมาส์นะครับหรือแม้กระทั่งคนอื่นๆเนี่ยก็ คิดว่าไม่สามารถที่จะกลับมาเล่นได้แบบเต็มเกมนะครับแล้วก็เกมนัดนี้น่าจะลงสนามไม่ได้ด้วยที่เหลือก็พูดถึงผู้เล่นที่อยู่ในทีมตอนนี้ทั้งหมด 42 คนในกลุ่มเนี่ยในกลุ่มเนี่ยโอ้โหอยู่ในระดับ top ทุกคนเลยก็เขาบอกว่าถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับแล้วก็เขาบอกว่า เป็นข่าวดีสำหรับทีมที่มีคุณภาพยอดเยี่ยมแน่นอนสโมสรต้องการรวมผู้เล่นที่มีพรสวรรค์นะครับเขากำลังพูดถึงนักเตะในทีมที่โอ้โหคุณภาพเน้นๆเลยนะครับที่เหลือก็เท่าที่ดูเนี่ย นะครับ ออกมาบอกว่าตัวเขา happy มากๆกับ ศักยภาพของผู้เล่นแล้วก็เรื่องของ การซ้อมของทีมนะครับแล้วก็ยังมีเรื่องของการที่จะพยายามปรับปรุงทีมให้ดีขึ้นนะครับอันนี้คือหลักๆนะครับแล้วก็พูดถึง ทางคู่แข่งอย่าง BRL อันนี้ผมขออนุญาต เรียกว่าข้ามไปเลยนะครับแล้วก็คนที่มา pre-season ขออภัยมา press conference นะครับก็มีทางด้านของอันโตนิโอ รูดิเกอร์กับมาเตโอ โควาซิชด้วยนะครับรูดิเกอร์เนี่ยพูดถึงลูกาคูนะครับเขาบอกว่าเป็น The Beast คือแบบเหมือนเป็นสัตว์ป่าที่แบบโหดุโหดมากๆแล้วก็เป็นนักเตะที่ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับรูดิเกอร์ ก็ชื่นชมทางโรเมลู ลูกาคูนะครับแล้วก็บอกว่าลูกาคูเนี่ยคือก็บอกว่าตอนนี้ พูดถึงทีมด้วยนะครับรูดิเกอร์บอกว่ารู้สึกดีมากๆเลยแล้วก็ผู้เล่นหลายคนเนี่ยมีช่วง pre-season ที่ยอดเยี่ยมนะฮะแล้วก็เราพร้อมที่จะไปต่อแล้วนะครับ แล้วก็รูดิเกอร์ก็พูดถึงช่วงของการ start season มันเขาบอกว่ามันเป็นการเริ่มต้นฤดูกาลที่ดีนะครับถ้าเกิดได้แชมป์ซุปเปอร์คัพนะครับเราต้องพร้อมสำหรับในเกมนี้นะครับ มันอยู่ในใจของพวกเรากับการคว้าถ้วยแชมป์ไม่ว่าคุณต้องเจอสถานการณ์ในลักษณะแบบใดก็ตามแล้วก็พูดถึงทาง BRL นะครับเขาบอกว่าไม่ควรจะไปดูถูกตัวเองแล้วก็อย่าไปเรียกว่าไปดูถูกคู่แข่งนะครับอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์ของทางรูดิเกอร์แล้วก็เรื่องของโควาซิชมีแซวเล็กๆตรงที่นักข่าวไอริชไอแลนด์ถามรูดิเกอร์เหมือนฟังสำเนียงไม่ออกก็งงๆเหมือนกันเขาบอกว่าที่คุณพูดมาทั้งหมดผมไม่รู้ว่าคุณพูดว่าอะไรบ้างนะครับก็สำเนียงไม่เหมือนกับสำเนียงอังกฤษทั่วไปนะครับส่วนประเด็นที่น่าสนใจมากกว่าเรื่องของทูเคิลพูดถึงทีมเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของแทมมี่อับราฮัมเพราะว่าเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์แล้วเหมือนกับเป็นการยอมรับเหมือนกันนะครับว่าเขาเนี่ยก็มีส่วนผิดนะครับที่ไม่เชื่อใจแทมมี่อับราฮัมนะครับเขาบอกว่าเขาเหมือนกับ มีส่วนผิดบางส่วนเลยในการที่ไม่ให้โอกาสแทมมี่เมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็เหมือนกับแทมมี่เนี่ยกำลังตัดสินใจอนาคตของตัวเองอยู่นะครับก่อนหน้านี้ Sky Sports อิตาเลียเขาตีข่าวว่าเชลซีตกลงกับแทมมี่แล้วก็โรม่าได้แล้วครับที่34ล้านปอนด์เหลือแค่ตอนนี้แทมมี่ตัดสินใจแล้วเดี๋ยวผมค่อยไปขยายข่าวของแทมมี่ให้แล้วกันนะครับข่าวของทูเคิลเนี่ยเขาบอกว่า เขาไม่คอมเมนต์นะฮะเรื่องของสถานการณ์การย้ายทีมของทางแทมมี่อับราฮัมนะครับแต่เขาบอกว่าตอนนี้แทมมี่อยู่ในทีมแล้วแล้วก็เตรียมตัวได้ดีเลยกับเกมซุปเปอร์คัพนะครับเห็นได้ชัดว่าแทมมี่ไม่มีความสุขในช่วงครึ่งปีที่ผ่านมาแล้วก็บางทีอาจจะมีเหตุผลที่เขาไม่มีความสุขบางทีอาจจะเป็นความผิดของเขาเองครับที่ไม่พยายามให้โอกาสแทมมี่ในการลงสนามแล้วก็ไม่เชื่อใจเขาในระดับเดียวกับที่เชื่อใจนักเตะคนอื่นๆนะครับก็ถือว่าแสดงสปิริตเหมือนกันสำหรับโทมัสทูเคิลแต่ก็เข้าใจได้นะครับเพราะว่าตัวแทมมี่เองก็ซีซั่นที่ผ่านมาแม้ทั้งแฟนบอลอย่างเราก็ยังเหมือนไม่ค่อยเชื่อใจแทมมี่อับราฮัมเท่าไหร่นะครับซึ่งข่าวล่าสุด อันนี้ผมไล่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ข่าวแทมมี่อับราฮัม ในช่วงเวลาสักตี 3ตี 4บ้านเรา ก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าแทมมี่อับราฮัมไปตกลงที่จะย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลนะครับ ก็ถือว่าช็อกเหมือนกันเพราะว่าเชลซีเหมือนดีลกับโรม่าแล้วตกลงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปรากฏว่าฟาบริซิโอโรมาโนรายงานอย่างนี้ก่อนครับเขาบอกว่าโรม่าและอาร์เซนอลได้ถามไปถึงเชลซีในดีลของแทมมี่ซึ่งก็แทมมี่ยังไม่ได้ตกลงอะไรทั้งสิ้นนะครับ ปรากฏว่าช่วงเกือบเช้าที่ผ่านมาสักประมาณตี 4นะครับดิมาซิโอบอกว่า แทมมี่เนี่ยขอโรม่าอีก 2 วันในการตัดสินใจอนาคต ซึ่งเขาก็ยังไม่ได้ตกลงกับอาร์เซนอลนะครับดิมาซิโอบอกเลยนะครับว่าแทมมี่ยังไม่ได้ตกลงกับอาร์เซนอลอย่างที่เป็นข่าว นะฮะข่าวที่บอกว่าแทมมี่ตกลงอาร์เซนอลเป็นของเดลี่มิลเลอร์นะครับ เขาบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยก็ให้ความสำคัญกับแทมมี่อับราฮัมเหมือนกัน แล้วก็เชลซีได้ติดต่อไปยังโชเซ่มูรินโญ่นะครับแล้วก็โรม่าแล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้ข้อตกลงทั้งหมดโอเคแล้วเพียงแต่ว่าแทมมี่ขอเวลาอีก 2 วัน ซึ่งผมก็มองตรงที่แทมมี่น่าจะไป มองถึงเรื่องการโฟกัสกับฟุตบอลถ้วยยูฟ่าซุปเปอร์คัพก่อนนะครับก็ดูแล้วก็ขอเวลาโฟกัสกับตรงนี้แล้วค่อยไปว่ากันนะครับซึ่งก็ถูกต้องแล้วครับที่เพราะตอนนี้เจ้าตัวยังต้องทำหน้าที่กับเชลซีต่อไปนะครับก็ต้องดูอนาคตของแทมมี่อับราฮัมอาจจะเป็นเกมสุดท้ายก็ได้นะฮะสำหรับยูฟ่าซุปเปอร์คัพนะครับขณะที่เรื่องของฮาคิมซีเยกกลับมาแล้วนะฮะขออนุญาตเล่าสั้นๆแล้วกันนะฮะจะได้ไม่เปลืองแรงตุโต้สปอร์ตบอกว่า ฮาคิมซีเยกกับการไปมิลานเนี่ยเป็นเรื่องยากเข้าไปอีกแล้วนะครับเพราะว่ามิลานน่ะต้องการที่จะยืมตัวแล้วก็ใช้ออปชั่นในการซื้อขาด เท่านั้นนะครับขณะที่เชลซีอ่ะถ้าจะรับฟังข้อเสนอต้องซื้อขาดเท่านั้น ซึ่งผมมองว่าน่าจะเป็นข่าวลือครับเพราะว่าอย่าลืมว่าทางเชลซีเนี่ยแล้วก็ซีเยกต้นซีซั่น pre-season เป็นหนึ่งในคนที่เล่นดีมากๆแล้วแฟนก็ชื่นชอบด้วยผมว่า ซีเยก จะต้องพิสูจน์ตัวเองในซีซั่นนี้ครับถ้าไม่ work ก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่ดูแล้วทิศทางปีนี้ซีเยกน่าจะดีขึ้นคือที่มันมีข่าวเดี๋ยวเพราะผมมีโอกาสบรรยายเอซีมิลานจะเห็นว่าซามูคาซิเลโคเนี่ย ดูไม่ค่อย work เท่าไหร่แล้วก็เปิดบอลยังไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับคือบอลอันตรายของทางซีเยกเนี่ยคือลูก cross ลูกเปิดนี่แหละเพราะฉะนั้นมิลานต้องการลูกตรงบอลลักษณะแบบนี้ไปซึ่งผมมองว่าซีเยกตอนนี้ pre-season ก็เล่นดีแล้วก็น่าจะยังอยากเล่นกับเชลซีต่อจะย้ายทำไมครับมียูฟ่าซูเปอร์คัพมีฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพอยู่เพราะฉะนั้นข่าวนี้ผมขออนุญาตตกไปเลยแล้วกันที่เหลือข่าวเชลซีวันนี้มีไม่ค่อยเยอะนะครับมีเรื่องของเทรเวอร์ชาโลบาเตรียมที่จะออกจากเชลซีด้วยสัญญายืมตัวเมื่อวานนี้มันมีข่าวว่า โทมัสทูเคิลอนุญาตให้ออกไปได้ครับแต่ว่าขอไม่ย้ายขาดนะครับเนื่องจากต้องการให้ฤดูกาลหน้ากลับมาพิสูจน์ตัวเองก็ ชาโลบาบอกว่าจะ ตัดสินใจอนาคตของตัวเองในสัปดาห์หน้าซึ่งก็คล้ายๆกับแทมมี่อับราฮัมครับมันคล้ายกันไงตรงที่เหมือนเขาน่าจะโฟกัสกับฟุตบอล ในรายการยูฟ่าซูเปอร์คัพแล้วก็ตัวเองมีโอกาสที่จะสัมผัสถ้วยกับเชลซีผมว่าชาโลบาบอกเฮ้ยขอไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาว่ากันข่าวล่าสุดคือบาเลนเซียที่ให้ความสนใจนะครับอันนี้คือเรื่องราวของเชลซีทั้งหมดส่วนข่าวใหญ่ของตลาดต่างประเทศเดาไม่ยากมีเรื่องเดียวคือการเปิดตัวของลิโอเนลเมสซี่ในช่วงตี 3ตี 4เปิดซะน่ารักเลยเวลาสวยหรูเลยคนไทยหลับสนิทนะก็เซ็นสัญญากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจนถึงปี 23 มีการชูเสื้อใส่เสื้อหมายเลข 30 นะครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับเวลาประมาณ 4 โมงเย็นบ้านเราจะมีการแถลงข่าวแบบออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่างเป็นทางการนะครับก็ ถือว่าเป็นดีลประวัติศาสตร์มากๆนะสำหรับเลโอเนลเมสซี่นะซึ่งนะประกาศเป็นทางการเนี่ย 4 โมงเย็นบ้านเราแต่ว่าบ้านเขาเนี่ย 11 โมง นะครับก็ทำให้เมสซี่มานี่เปเชได้ผู้เล่นคนที่ 5 นะจากวาเดดุมนี่ฟรี รามอสฟรี ดอนนารุม่าฟรีแล้วก็ได้อาชาฟฮาคิมี่60 ล้านยูโรนะครับก็ผ่านการตรวจร่างกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเมสซี่ไม่มีปัญหาก็ เคลียร์ไปก่อนเลยส่วนหลายคนที่รอลูกาคูนะครับโชคดีแล้วครับที่คุณนอนแล้วก็ตื่นมาดูข่าวผมเพราะลูกาคูไม่เปิดตัวอัปเดตให้หน่อยแล้วกันนะฮะลูกาคูเนี่ยมีโอกาสจะหลังจากเกมยูฟ่าซูเปอร์คัพหรืออาจจะก่อนเกมก็ได้จะเป็นพิธีเปิดสวยๆแต่คิดว่าน่าจะมีโอกาสในวันพุธมากกว่าก็ตามคาดครับวันอังคารเขาก็น่าจะเคลียร์เอกสารเรื่องที่โมนาโกแล้วก็กำลังบินมาแล้วก็เตรียมตัวเรื่องถ่าย presentation อะไรกันอยู่เพราะฉะนั้น น่าจะวันพุธนะครับอย่างช้าสุดก็คือวันพฤหัสบดีนะครับที่เหลือก็ดูแล้ววารานมาแล้วครับมาถึงสนามซ้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ตรวจร่างกายไปที่เรียบร้อยดีไม่ดีจะชูเสื้อพร้อมกับลูกาคูนั่นแหละนะครับที่เหลือก็ ดูแล้วไม่น่ามีอะไรนะครับสโตนกับการต่อสัญญานี้ยืนยันไปตั้งแต่เมื่อวานและต่อจนถึงปี 2026 นะครับก็น่าจะครบถ้วนครับแล้วเดี๋ยวเราไปลุ้นเกมฟุตบอล ในส่วนของ คืนนี้ครับยูฟ่าซุปเปอร์คัพตี 2นะครับใครอยากติดตาม live score เดี๋ยวเรามีด้วยเริ่มตั้งแต่ตี 1:30มีผมเต้แล้วก็ต้องเหมือนเดิมมาลุ้นว่าเราจะได้แชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพหรือเปล่าเพราะได้ครั้งล่าสุดปี 1998 ตอนชนะเรอัลมาดริดนะครับก็ติดตามได้คืนนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านด้วยที่ติดตามแล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทด้วยนะครับวันนี้ครบถ้วนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ